สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านครับ ผมปาล์มสามบาท ห้า บาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ ก่อนเกมที่เชลซีของเราครับจะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คจะลงสนามกันในวันอาทิตย์เวลา สอง ทุ่มนะครับ ความน่าสนใจของเกมนี้แน่นอนเจ้าถิ่นต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะหนีจากโซนตกชั้นขณะที่เชลซีก็พยายามที่จะหนีจากทั้งสเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็การันตีการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจาก line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมทั้ง สอง ทีมเดี๋ยวฟันธงลงสกอร์ให้ด้วยว่าผลการแข่งขันจะจบอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เท่ๆแบบนี้ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นครับแฟรงค์แลมพาร์ดได้เจอทีมเก่านะครับ ก็ถือว่ายังมีข่าวดีอยู่บ้างตรงที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินกลับมาแล้วครับ แล้วก็แลมพาร์ดยืนยันว่าจะฟิตพร้อมลงสนามเจอเชลซี ขณะที่เยรี่มีน่านะฮะกองหลังทีมชาติโคลัมเบียที่ไม่ได้เล่นในเกมกับลิเวอร์พูลก็น่าจะฟิตลงสนามได้ในเกมนี้ แต่ถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นไมเคิลคีนเล่นกับเมสันโฮเกตไปนะครับ ส่วนที่เจ็บ ก่อนหน้านี้เนี่ยแอนดรอสทาวเซนเจ็บยาวไปแล้วนาธานเพเทอร์สันนักเตะที่ย้ายมาใหม่ก็ย้ายมาก็เจ็บเลยดอนนี่ฟานเดอเบกเจ็บนะครับแล้วก็อังเดรโกเมสเจ็บก็เป็นปัญหาที่เอเวอร์ตันเจอมาตั้งแต่ยุคของราฟาเอลเบนิเตสแล้วนะครับ ก็ line up ที่คาดครับทางฝั่งเอเวอร์ตันประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับแบ็คขวาใช้สมุสโคแมนแบ็คซ้ายวิตอรี่มิโคเลนโกนะครับกองหลังทีมชาติยูเครนเซนเตอร์เป็นไมเคิลคีนกับเมสันโฮเกตกลางน่าจะเป็นชุดนี้ครับอเล็กซ์อีโวบี้อารันแล้วก็อับดุลไลดูกูเร่ขณะที่แนวรุกแอนโทนีกอร์ดอนริชาริสันแล้วก็เดมารายเกรนะครับก็ต้องดูว่าทั้งเยริมีน่าแล้วก็ทางด้านของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินจะฟิตลงสนามได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้ามีเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะได้เห็นริชาริสันเล่นกับแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ตัวรุกก็น่าจะเป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินลงสนามปีนี้นี่คาเวิร์ดเลวินแทบจะไม่ฟิตเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีของเราบ้างครับสภาพทีมก็มาเตโอโควาซิชเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างดีที่สุดก็น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองและผมเชื่อว่าโทมัสทูเคิลไม่น่าจะเสี่ยงใช้งานขณะที่เบนชิเวลเจ็บยาวคาราบาซัตโอดอยก็ยังไม่พร้อมนะครับนอกนั้นก็ยังมีอันเดรสคริสเตนเซนที่ยังป่วยอยู่นะครับรวมไปถึงรอสบาร์คลีย์ที่เหลือผมว่าก็แทบจะเป็นชุดเดิมกับที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ว่าทูเคิลจะ rotation ผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อาจจะได้เห็นลูกาคูหรือเปล่าหรือว่าอาจจะได้เห็นฮาคิมซีเยกหรือเปล่าก็เดี๋ยวดู line up กันหน่อยนะฮะก็จากคาดการณ์ในเว็บไซต์ของ Who Score นะครับ ประตูเนี่ยเป็นเมนดี้ เกมรับน่าจะชุดนี้แหละครับรูดิเกอร์ซิวาแล้วก็อัสปริเกตาวิ่งขวาเป็นริสเจมครับวิ่งซ้ายเป็นอลองโซกลางกองเต้กับจอร์จินโยแนวรุกเมสันเมาส์คาฮาเวสแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งตรงไหนบ้างนะครับก็อาจจะได้เห็นโควาซิชหรือเปล่าถ้าฟิตลงสนามได้แต่ผมก็เชื่อว่ายังยังจะลงไม่ได้นะครับหรืออาจจะมีเทรเวอร์ชโลบาที่แทนอัสปริเกตาที่เพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์มาอาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิตก็อาจจะถูก drop ไปหรือเราอาจจะได้เห็นฮาคิมซีเยกลงมาเล่นแทนติโมแวร์เนอร์เพราะอย่าลืมอย่างที่บอกครับว่าเราเล่นกับแมนยูไนเต็ดช่วงกลางสัปดาห์มาสามตัวบนอาจจะมีการ rotation แต่ถ้า rotation ผมเชื่อว่าฮาเวสกับเมสันเมาส์น่าจะได้เล่นคนที่จะโดนถอดออกน่าจะเป็นติโมแวร์เนอร์ผมเชื่อว่าแผนการเล่นของเชลซีไม่น่าจะเปลี่ยนจากนี้อาจจะมีอย่างที่บอกครับโควาซิชนะครับซีเยกหรือชาลูบาเท่านั้นเองส่วนมาลองซานะฮะไม่ต้องมาดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วชุดนี้ที่เห็นในแผนผังก็น่าจะมีโอกาส เป็นไปได้นะครับน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจครับโอ้โหหลายคนมองว่าเอเวอร์ตันอยู่ในโซนตกชั้นนะครับแล้วก็คะแนนห่างจากเชลซีเพียบเลยแต่ถ้าเราดูนะครับสามเกมหลังสุดที่กูดิสันพาร์คเนี่ยเชลซีแพ้เอเวอร์ตันหมดเลยนะครับแล้วก็ยิงประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วยิ่งถ้านับย้อนหลังไปเนี่ยสี่เกมหลังสุดเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเชลซีไม่ชนะเอเวอร์ตันเลยนะครับในเกมที่กูดิสันพาร์คส่วนเกมล่าสุดที่ชนะได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปก็คือ สามสิบ เมษายนปี สองพันสิบเจ็ด ปีนั้นเชลซีบุกชนะ สามศูนย์ แต่ว่าหลังจาก สองพันสิบเจ็ด มาเชลซีไม่ชนะเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คแต่ นี่เป็นฤดูกาลที่มีโอกาสมากที่สุดจะว่าไปในเชลซีก็แอบแพ้ทางเอเวอร์ตันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมที่เดอะบริดจ์ถ้าใครจำมาได้เป็นเกมที่โอ้โหผมยังบ่นในไลฟ์ทุกครั้งว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เชลซีเสียดายมากๆกับการเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ทั้งที่เอเวอร์ตันกำลังเป๋นะครับก็กับเกมกับเอเวอร์ตันเกมกับเบอร์ลี่เกมกับเบรนท์ฟอร์ดนี่คือสามเกมที่ผมรู้สึกเสียดายมากที่สุดนะครับก็สถิติอื่นๆเนี่ยนะฮะ เอ่อเชลซีไม่แพ้จากหกเกมเยือนหลังสุดใน Premier League นี่คือจุดแข็งของเชลซีไปแล้วนะครับเรื่องของเกมเยือนนะฮะถามว่าตัวอันตรายที่สุดของเอเวอร์ตันคือใครครับก็น่าจะเป็นทางริชาร์ลิสันนะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีแอนโทนีกอร์ดอนที่ดูอันตรายแต่ผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะเอาอยู่นะครับขณะที่อารันเนี่ยโอ้โหเกมกับลิเวอร์พูลในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เล่นมาเจ็ดสิบกว่านาทีแกผ่านบอลสำเร็จแค่สองครั้งเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยผมบอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ไหวจริงๆครับดูผมมีโอกาสบรรยายด้วยแล้วดูด้วยเนี่ยเอเวอร์ตันเป็นทีมที่เล่นไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงหลังต่างคนต่างเล่นกลายเป็นว่ายิ่งแลมพาร์ดมาเนี่ยทีมเวิร์กยิ่งแย่ไปใหญ่ คือผมมองอย่างนี้ครับว่า เชลซีเนี่ยอย่าเล่นเหมือนแมนเชสเตอร์เกมที่เจอแมนยูก็พอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเกมนั้นเนี่ยจบด้วยผลเสมออย่างที่เราทราบครับเรามีโอกาสเข้าทำถึง ยี่สิบ ครั้งแต่เราทำไม่ได้เองถ้าเอเวอร์ตันจะมีแต้มกับเชลซีไม่ใช่ผมมองว่าไม่ใช่เกิดจากการที่เอเวอร์ตันเล่นคึกคักอะไรขึ้นมานะครับผมเกิดจากการที่เชลซีเนี่ยเราเจาะเขาไม่ได้เองแล้วก็ใช้โอกาสเปลืองซึ่งผมมองว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เราไม่ได้เจอแมนยูไนเต็ดนะครับนั่นคือเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่ง สามสี่ นัดที่ผ่านมาเราไปเยือนแล้วเราก็มักจะออกมาด้วยผลเสมอไม่ต้องแปลกใจเพราะแมนยูยังขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นทีมใหญ่อยู่แต่นี่คือการเจอเอเวอร์ตันที่ทีมไม่มีระบบระเบียบเลยครับเราอย่าไปหวังครับว่าเฮ้ยขอแต้มให้แลมพาร์ดได้ไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับนี่คือโลกของฟุตบอลแล้วก็ทูเคิลเขาก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาต้องการแต้มนะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้ข้อความ message จากแฟรงค์แลมพาร์ดหลังจากรับตำแหน่งซึ่งเป็นข้อความที่ดีมากๆแต่เขาบอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เขาต้องการแต้มซึ่งใน WhoScored ก็ทายไว้ว่าเชลซีจะชนะได้ สองหนึ่ง นะครับผมก็มองคล้ายกันครับผมมองว่าเกมไม่ขาดแล้วก็ช่วงหลังผมว่าเชลซีเกมรุก ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับแต่เกมนี้ผมมองว่าเมสันเมาส์น่าจะเล่นได้อย่างโดดเด่นนะฮะน่าจะ เอาชนะกลางที่มีอลันมีดูกูเร่ผมว่าเอเวอร์ตันช่วงหลังไม่ดีจริงๆครับถ้าเชลซีจะชนะเนี่ยเชลซีเล่นตามมาตรฐานเลยครับที่เหลือผมว่าเอเวอร์ตันจะจัดการให้ครับคือพวกเขาพลาดกันเองนะครับส่วนตัวที่น่าจะโดดเด่นผมว่าเมสันเมาส์กับไคฮาเวสน่าจะมีคนใดคนหนึ่งแหละที่จะพอทำประตูได้แล้วเพราะว่าไคฮาเวสนัดที่แล้วแกก็อั้นเหลือเกินนะครับทั้งมงทั้งยิงก็ติดเดบิดเดเคอาร์นะครับเกมนี้ ผมว่าอลองโซอีกคนหนึ่งที่จะมีโอกาสลุ้นทำประตูแล้วยิ่งแบ็กเป็นเซมุสโคแมนเนี่ยช่วงหลังฟอร์มตกมากๆค่าเฉลี่ยฟอร์มเซมุสโคแมนเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกสี่ นะครับซึ่งต่ำมากๆนี่คืออาวุธหลักที่ผมว่าเชลซีจะใช้โจมตีเอเวอร์ตันก็คืออลองโซแล้วก็การใช้กลางเนี่ยปั่นป่วนอารันซึ่งผมเชื่อว่าอารันเนี่ยน่าจะตามติโมแวร์เนอร์ตามเมสันเมาส์ไม่ทันอีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับจุดอ่อนของเอเวอร์ตันคือคู่เซนเตอร์สังเกตเลยช่วงหลังเนี่ยไมเคิลคีนโอ้โหเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่แย่ที่สุดใน Premier League ฤดูกาลนี้นะครับนี่ถ้าเป็นเบนกอดฟรีลงมาเนี่ยผมว่ายังดูเหนียวแน่นกว่าด้วยซ้ำผมว่า เกมรับอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของทางเอเวอร์ตันอยู่ที่เชลซีแล้วครับพยายามเล่นแล้วก็จบสกอร์แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อเฉียบขาดกว่านี้นะครับพยายามที่จะเอ่อเน้นการทำประตูหน่อยนะครับ shot attempt ไม่สำคัญครับยิง ยี่สิบ กว่าครั้งไม่สำคัญขอเพียงแค่เป็นประตูเท่านั้นเองผมเชื่อว่าเกมนี้ถ้าเชลซีครึ่งแรกได้ประตูนำจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เชลซีจะเก็บ สาม คะแนนได้นะครับผมมองว่าเกมกับแมนยูเนี่ยเสมอเข้าใจได้ครับมันเป็นเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เกมนี้เชลซีจำเป็นต้อง สาม คะแนนและคิดว่าไม่น่าจะพลาดครับน่าจะจบที่บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับอลองโซจะทำประตูได้อีกไหมแล้วก็เอเวอร์ตันจะยันเชลซีอยู่หรือเปล่าหลังจาก สาม เกมก่อนหน้านี้ไม่แพ้เชลซีแถมชนะด้วยนะครับเพื่อนๆคิดอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทรวมไปถึงใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาท ห้า บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาท ห้า บาทนะครับจุกรู